พูดอย่างร่าเริง นั่นต้องเป็นเพราะท่านลุงหลิวไม่ให้พี่ดื่ม ผิดงั้นก็เหล้าแรงเกินไป พี่ดื่มไม่ได้ก็ผิด หลิวจางยิ้มแล้วส่ายหัว แล้วมันคืออะไรล่ะ หลิวจางลุกขึ้นยืน มองไช่เหยียนด้วยความอ่อนโยนเหล้าที่พี่อยากดื่ม คือเหล้าที่อยู่กับเจ้าตลอดไป หน้าของไช่เหยียนก็แดงขึ้นมาทันที ก้มหน้าไม่กล้ามองหลิวจาง ในใจนางยอมรับหลิวจางแล้ว แต่ไม่เคยแสดงออก หลิวจางมองไช่เหยียนที่เขินอายก็ทนไม่ไหว ยื่นมือไปกอดไช่เหยียนไว้ในอ้อมแขน พี่ อย่า การกระทำของหลิวจางทำให้ไช่เหยียนตกใจ ดิ้นไม่หยุด แรงของหลิวกับจางไม่ใช่สิ่งที่เขาจะหลุดพ้นได้ เห็นหลิวจางแค่กอดตัวเองเฉยๆ ค่อยๆไม่ดิ้นอีก เจ้าจะรู้ไหมว่าข้ากลัวชีวิตแบบไหนที่สุด ไช่เหยียนไม่ได้พูด ข้างหูมีเสียงหัวใจเต้นดังตุ๊บๆเหยียนเอ๋อข้ากลัวที่สุดคือชีวิตในอนาคตที่ไม่มีเจ้า พี่คะ บทที่เก้าการจากไปพี่ขยะเอ๋อจะไม่ทิ้งพี่ไปไหน ไช่เหยียนก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของหลิวจาง กลับยื่นมือไปกอดหลิวจาง ทั้งสองคนสัมผัสถึงจังหวะหัวใจของกันและกัน นานๆไปหลิวจางค่อยๆคลายอ้อมกอดจากไช่เหยียน มองนางด้วยความอ่อนโยน รอท่านลุงใช่กลับมา ข้าจะให้พ่อไปสู่ขอนาง หน้าของไช่เหยียนแดงเหมือนแอปเปิล ก้มหน้าตอบรับเบาๆสวยเหลือเกินหลิวจางเกือบจะทนไม่ไหวอีกแล้ว กัดลิ้นตัวเองอย่างแรง เพื่อให้สมองตื่นตัว พี่เตรียมจะไปเรียนต่อ อาจจะไปสามสี่ปี หลิวจางพูดขึ้นมาอย่างรู้สึกผิด เขาไม่รู้ว่าไช่เหยียนจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แต่เขาก็เดาถูก ไช่เหยียนได้ยินคำพูดนี้ตาก็แดงขึ้นมาทันที น้ำตาไหลหยดลงมา พี่เพิ่งจะบอกว่าขาดเหยียนไม่ได้ ตอนนี้ก็จะจากไปแล้วไปตั้งนาน แย่แล้วแย่แล้ว หลิวจางที่มีชีวิตมาสองชาติก็โง่ไปเลย แค่ไช่เหยียนคนเดียวก็จัดการไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงภรรยาสามสี่คน ไม่น่าแปลกใจที่ว่าวีรบุรุษยากจะผ่านด่านสาวงาม หลิวจางมีความอยากที่จะไม่ไปไหน อยู่กับไช่เหยียน ในที่สุดเหตุผลก็เอาชนะความอยากได้ ถ้าตอนนี้ทิ้งไช่เหยียนไม่ได้ บางทีในอนาคตก็อาจจะปกป้องไช่เหยียนไม่ได้ พี่ทำทุกอย่าง ก็เพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้น การแยกจากกันชั่วคราวของเรา ก็เพื่ออนาคตที่ยาวนาน เชื่อพี่เถอะ ชาตินี้พี่จะไม่แต่งงานกับใครนอกจากเจ้า หากผิดคำพูดนี้ขอให้ฟ้าผ่า อืม ไช่เหยียนรีบปิดปากหลิวจาง ไม่ให้เขาพูดต่อ พี่อย่าพูดจาเหลวไหล เหยียนเชื่อแล้ว หลิวจางกอดไช่เหยียนไว้ในอ้อมแขน ครั้งนี้ไช่เหยียนไม่ดิ้น กลับกอดหลิวจางตอบ พี่ขเหยียนไม่อยากให้พี่ไปจริงๆหลิวจางลูบผมยาวของไช่เหยียน พูดเบาๆว่าหากสองใจรักมั่นคงยืนยาว ใหญ่ต้องอยู่ด้วยกันทุกเช้าค่ำ พี่ก็ยังมีความสามารถเหมือนเดิม ถ้าข้าคิดถึงพี่จะทำอย่างไร หลิวจางหัวเราะ พูดกลอนออกมาอีกครั้ง ไช่เหยียนยิ้มมองหลิวจาง ในดวงตาเต็มไปด้วยความชื่นชม พี่มีความสามารถโดดเด่น เก่งจริงๆหลิวจางหน้าแดง ในใจขอโทษผู้ยิ่งใหญ่มากมาย เฮ้เฮ้เหยียนเอ๋อ รอข้ากลับมาที่บ้านอย่างเชื่อฟังนะ ได้ค่ะข้ารอพี่อยู่ หลิวจาง จากไปท่ามกลางสายตาอาลัยอาวรณ์ของไช่เหยียน เขาไม่กล้าอยู่อีกต่อไปแล้ว ไช่เหยียนอ่อนโยนเกินไป หลิวจางกลัวว่าตนเองจะจมอยู่ในความอ่อนโยน จนไม่สามารถหลุดพ้นได้การเดินทางไปยังเป่ยไห่ของหลิวจางไม่ได้เป็นเพียงเพื่อการศึกษาเท่านั้น สิบปี หลิวจางมองเห็นปลายราชวงศ์ฮั่นอย่างชัดเจน ที่นี่มีแต่การแย่งชิงอำนาจ ผู้แข็งแกร่งกลืนกินผู้อ่อนแอ คนธรรมดาเป็นเพียงทรัพย์สินของตระกูลขุนนาง ไม่มีอำนาจใดๆหลิวจางไม่มีระบบของผู้ทะลุมิติ ไม่มีเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนกราบไหว้ มีเพียงความรู้ทางประวัติศาสตร์ของตนเอง ทุกอย่างต้องพึ่งพาตนเอง สร้างราชวงศ์ของตนเอง จากหนานหยางถึงจี้โจว หลิวจางเข้าใจสาเหตุการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่น ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตระกูลขุนนางใหญ่ควบคุมทุกอย่างที่นี่ และตระกูลหลิวคือตระกูลที่ใหญ่ที่สุด รองจากตระกูลขุนนางก็คือผู้มีอิทธิพล ผู้มีอิทธิพลไม่ได้รับการยอมรับจากตระกูลขุนนาง แต่สามารถกดขี่คนธรรมดาได้ และคนธรรมดาทำได้เพียงมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ต้องถูกตระกูลขุนนางขูดรีด ถูกผู้มีอิทธิพลกดขี่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกิดสงครามชายแดน ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง แม้แต่การมีชีวิตอยู่ก็กลายเป็นความหวังที่ฟุ่มเฟือยสำหรับคนธรรมดา ประเทศแบบนี้จะไม่ล่มสลายได้อย่างไร ประชาชนจะไม่ต่อต้านได้อย่างไร การศึกษาเป็นเรื่องของชนชั้นสูง คนธรรมดาไม่ต้องพูดถึงการอ่านหนังสือ แม้แต่สิทธิ์ที่จะมองก็ไม่มี เดิมทีคิดว่าอาศัยฐานะของผู้ทะลุมิติ สามารถชักชวนผู้มีความสามารถได้อย่างง่ายดาย หลังจากสืบทอดตำแหน่งข้าหลวงอี้โจวแล้วค่อยปราบปรามสี่ทิศ อย่างน้อยที่สุด ก็สามารถเป็นเหมือนจักรพรรดิถังไทจงหรือซ่งไทจู่ได้ แต่ความจริงกลับตบหน้าอย่างจัง แม้แต่ฮองตงที่ตกอับก็ไม่ยอมติดตาม ถ้าไม่ใช่พระหวงสวี่ คิดถึงตรงนี้หลิวจางก็จนปัญญา คนธรรมดาไม่มีหนังสือ จะมีพรสวรรค์ได้อย่างไร นี่ทำให้ผู้มีความสามารถ เกือบทั้งหมดเป็นลูกหลานของตระกูลขุนนาง แน่นอนว่าผู้มีความสามารถจากตระกูลเล็กๆก็มีมากมาย แต่คำจำกัดความของตระกูลเล็กๆคืออะไร คือตระกูลขุนนางที่ตกอับ สถานะของตระกูลเล็กๆสูงกว่าคนธรรมดามาก ยุคนี้ง่ายมาก มีหนังสือถึงจะเรียนได้ มีความรู้ถึงจะสอบเข้ารับราชการได้ เป็นขุนนางได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองถึงจะมีโอกาสเป็นตระกูลขุนนาง ไม่ว่าจะเป็นตระกูลขุนนางหรือตระกูลเล็กๆ พวกเขาส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของครอบครัวเป็นอันดับแรก ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของครอบครัวเป็นอันดับแรก ถึงแม้ตอนนี้หลิวจางจะเป็น ข้าหลวงอี้โจวผู้ปกครองที่โด่งดังทั้งด้านบุญและบู๊ เป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีเป้าหมายในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น แต่การชักชวนซุนฮกที่อยู่ในอิงชวน เขาก็ยังคงไม่มาเข้าร่วม ง่ายมากซุนฮกเป็นสายตรงของตระกูลซุนแห่งอิงชวน หลักฐานของตระกูลซุน ในอิงชวนยิ่งมีความสามารถมาก ยิ่งให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตระกูล จูกัดเหลียงไม่ใช่คนธรรมดาหรือ ก่อนที่จะพบกับเล่าปีก็ทำนาอยู่ในหลงจง จริงๆแล้วตระกูลจูกัดในหลางหยาเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง ไปอยู่ที่จิงโจวเพื่อหลบภัย จูกัดเหลียงแต่งงานกับหญิงสาวจากตระกูลหวงซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ในจิงโจว เล่าเปียวผู้ปกครองจิงโจวเป็นน้าเขยของเขา ใช่เมาเป็นน้าของเขา คนธรรมดาจะได้รับการปฏิบัติแบบนี้หรือ แม้ว่าวิธีแก้ปัญหาจะมีมากกว่าอุปสรรค แต่ค่อยๆอุปสรรคก็มาเร็วกว่าวิธีแก้ปัญหา เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งไป ไม่รู้จะเริ่มแก้ปัญหาจากตรงไหน บางครั้งหลิวจางก็คิดว่าไม่ได้ ก็แค่ทำตามกระแสของยุคสมัย เป็นข้าหลวงอี้โจมีความสุขตลอดชีวิตก็พอแล้ว แต่เขาจะยอมหรือ ไม่เพียงแต่มีศักดิ์ศรีของผู้ทะลุมิติ ตอนนี้ยังมีพันธะตลอดชีวิต ความโศกเศร้าของหลิวจางในประวัติศาสตร์ต้องไม่เกิดขึ้นอีก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลิวจางได้อ่านหนังสือมากมาย ใช่ยงทิ้งทรัพย์สมบัติมหาศาลไว้ให้เขา ยุคนี้ให้ความสำคัญกับชาติกำเนิด ให้ความสำคัญกับประวัติ ให้ความสำคัญกับว่าเป็นศิษย์ของใคร การเป็นศิษย์ของเจิ้งเสวียนเป็นนามบัตรที่ดีมาก แน่นอนว่าหลิวจางก็มีใจส่วนตัว เขากำลังหมายตาศิษย์ของเจิ้งเสวียน ศิษย์ตระกูลขุนนางรับไม่ได้ศิษย์ตระกูลเล็กๆยังหลอกไม่ได้อีกหรือ หลิวจางอายุสิบขวบตัดสินใจทิ้งไช่เยียน ออกไปเรียนต่ออย่างเด็ดเดี่ยว เขามุ่งเป้าไปที่เป่ยไห่ หนึ่งคือสามารถเป็นศิษย์ของเจิ้งเสวียน เพื่อสร้างประวัติที่ดี สองคือเจิ้งเสวียนมีศิษย์ที่มีความสามารถหลายคน ล้วนมาจากตระกูลเล็กๆและยังมีแม่ทัพชื่อดังที่หลิวจางชื่นชอบอีกด้วย ไทสื่อชื่อบทที่สิบโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ ข้าไม่ได้ขโมยรถ รถคันนี้ข้าซื้อมาจากตรงไหล ชายฉกรรจ์โกรธมาก ตนเองเป็นชายร่างสูงแปดฉือ จะทำเรื่องลักเล็กขโมยน้อยได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ข้างๆหัวเราะเยาะ ตอนนี้มีทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุไม่ต้องปฏิเสธอีกต่อไป จับโจรขโมยรถสองคนนี้ก่อน ไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะไม่รับสารภาพ พูดจบเจ้าหน้าที่หลายคนก็เตรียมจะลงมือ เดี๋ยวก่อนคนที่ห้ามเจ้าหน้าที่คือหลิวจาง การเดินทางไกลกว่าหนึ่งเดือน ในที่สุดหลิวจางก็มาถึงเมืองเป่ยไห่ พอจะเข้าเมืองก็เจอเจ้าหน้าที่จับโจร หลิวจางไม่ใช่คนชอบดูเรื่องสนุก เรื่องแบบนี้ไม่ได้ทำให้เขาสนใจ เพียงแต่ชายที่ถูกเจ้าหน้าที่ล้อมไว้ ดึงดูดความสนใจของหลิวจาง หลิวจางเดินเข้าไปดู คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ล้อมไว้คือชายหญิงคู่หนึ่ง ผู้หญิงดูเหมือนอายุห้าหกสิบปี หน้าตาดูแก่กว่าวัย นั่งอยู่บนรถเข็นสภาพดูทรุดโทรม น่าจะขาไม่ค่อยดี ชายคนนั้นสูงแปด ชื่อ หน้าขาวเหมือนหยก ตาสว่างไสวดั่งดาว มีชีวิตชีวา แขนยาว แข็งแรงมาก และยังมีเคราสวยงาม เห็นหนวดคราวนี้หลิวจางก็ตกใจ หรือว่าจะเป็นกวนอู แต่หน้าก็ไม่แดง และยังขาวสะอาด รูปร่างหน้าตาแบบนี้ดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดา ขณะที่กำลังจะลงมือ หลิวจางได้ห้ามทหารไว้ คุณชายท่านนี้คือ เจ้าหน้าที่มองไปที่หลิวจาง เพราะเห็นจางแต่งตัวไม่ธรรมดา และมีองครักษ์อยู่ข้างๆ ไม่กล้าล่วงเกินง่ายๆ นี่คือบุตรชายของท่านข้าหลวงจี้โจ หลิว ไม่ต้องให้หลิวจางพูดมาก องครักษ์ข้างหลังก็พูดขึ้นมาก่อนด้วยท่าทีเย่อหยิ่ง เจ้าหน้าที่ยิ่งไม่กล้าละเลย ไม่ทราบว่าคุณชายมีธุระอะไร หลิวจางพูดอย่างไม่รีบร้อนชี้ไปที่ไท่สื่อฉือ ข้าเห็นว่านักรบท่านนี้มีลักษณะไม่ธรรมดา ไม่เหมือนโจรขโมย เรื่องนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดกัน เจ้าหน้าที่เห็นว่าหลิวจางกับไท่สื่อฉือไม่รู้จักกัน ก็วางใจลง ผู้แจ้งความอยู่ที่นี่ และจำรถที่หายไปได้ ต้องเป็นเจ้าคนนี้แน่นอนที่เห็นทรัพย์สินแล้วเกิดความโลภ ไท่สื่อชือได้ยินแล้วตาเป็นไฟ โกรธมาก แม่ค้าขาไม่สะดวก ตั้งแต่ตรงไหลก็มีข้าเข็นรถคันนี้มาตลอด รู้ตัวตนของข้า จงใจกลั่นแกล้ง เจ้าหน้าที่เห็นเรื่องเปิดเผย ก็ไม่ปิดบังอีกต่อไป ที่แท้คือไท่สื่อฉือ หลิวจางดีใจมาก สวรรค์มีตาแล้วหรือไร ดูแลข้าผู้ทะลุมิติคนนี้ ไทสื่อชื้อมองหลิวจางที่หน้าตาเบิกบาน ในใจรู้สึกเย็นวาบ เจ้าคนนี้ต้องการจับข้า โลกนี้ไม่มีความยุติธรรมจริงๆ หรือ แม่ผู้ชราอยู่ที่นี่ ข้าจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้อย่างไร เขามองเจ้าหน้าที่และองครักษ์ของหลิวจางอย่างเคียดแค้น พูดอย่างจนปัญญาว่า จับข้าได้ จะปล่อยแม่ข้าได้หรือไม่ นางไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เห็นไทสื่อชื้อเตรียมจะยอมจำนน เจ้าหน้าที่ยิ่งได้ใจ เจ้าสองแม่ลูกเป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนกัน ปล่อยไว้ข้างนอกต้องสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแน่ เจ้าไม่ให้แม่ข้ามีทางรอด ข้าก็จะให้เจ้าตาย คำพูดของเจ้าหน้าที่ทำให้ไทสื่อชื้อโกรธจัด กำลังจะลงมือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้ารู้ว่าไทสื่อชื้อเป็นผู้มีความซื่อสัตย์และกตัญญู ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์แน่นอน พ่อข้ากับท่านข้าหลวงหวงรู้จักกัน ข้าไปพูดคุยให้ดีไหม เห็นคนทั้งสองฝ่ายสงบลง หลิวจางมองไปที่ไทสื่อฉือ จืออี้สบายใจได้ ข้าจะรับรองความปลอดภัยของท่านสองแม่ลูกแน่นอน เมื่อเห็นว่ามีทางออกไทสื่อชือก็สงบลง รีบขอบคุณหลิวจาง พูดจบทุกคนก็เดินทางไปยังจวนข้าหลวงเป่ยไห่ ข้าหลวงชิงโจวคนปัจจุบันคือหวงหวาน ปู่ของหวงหวานเคยเป็นไทเว่ย ปู่ทวดก็เคยเป็นขุนนางตำแหน่งสร้างซูลิ่ง หวงหวานเหมือนกับฮองตง เป็นลูกหลานของหวงเซียง ชาวเจียงเซี่ยเป็นคนในตระกูลหวง ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของจิงโจว หวงหวานกับหลิวเหยียนเป็นคนบ้านเดียวกัน และทั้งสองคนรู้จักกัน ท่านครับ หลิวจางบุตรชายของข้าหลวงจี้โจวหลิวเหยียนมาขอพบ ตอนนี้หวงหวานกำลังทำงานอยู่ที่จวนข้าหลวง ได้ยินคนรับใช้มารายงาน โอ้ หลิวจางเชิญเข้ามา หลิวจางเดินไปข้างหน้าหวงหวานอย่างรวดเร็ว โค้งคำนับอย่างลึกซึ้ง ข้าน้อยหลิวจางขอคารวะท่านลุงหวง อัจฉริยะมาแล้ว ข้ากับพ่อเจ้าไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ว เขาสบายดีไหม ฮ่าฮ่าท่านลุงหวงพูดเล่นแล้ว หลิวจางมองหงหวานที่หน้าตายิ้มแย้ม ในใจรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ท่านพ่อสบายดี ก่อนเดินทางได้สั่งข้าไว้ว่า เมื่อถึงเป่ยไห่ให้มาคารวะท่านลุงหวงก่อน นี่คือจดหมายที่พ่อข้าให้ท่าน หวงหวานนพยักหน้า หยิบจดหมายขึ้นมาอ่านอย่างละเอียด ความหมายของพ่อเจ้าข้าเข้าใจแล้ว เจ้าพักอยู่ที่นี่ก่อน หลังจากนี้ข้าจะไปหาเจิ้งเสวียน ให้เจ้ารับเป็นศิษย์ของเขา ขอบคุณท่านลุงหวง ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง หลิวจางเล่าเรื่องของไท่สื่อฉือ เดิมทีคิดว่าคงจะยาก แต่ไม่คิดว่าหวงหวานจะตกลงอย่างง่ายดาย เรื่องนี้ไม่มีใครถูกใครผิด ข้าจะสั่งการ ไม่ให้กลั่นแกล้งเขาอีก ขอบคุณท่านลุงหวง งั้นข้าไม่รบกวนท่านแล้ว หวงหวานสั่งคนรับใช้ให้เตรียมห้องพักแขก พาหลิวจางไปพักผ่อน หลิวจางรีบกลับไปหาไทสื่อชือ เห็นว่าในจวนได้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่มองไปที่แม่ลูกไทสื่อชือ พูดว่าเจ้าโชคดีแล้วแล้วก็จากไป ขอบคุณคุณชายหลิว ไทสื่อชือโค้งคำนับหลิวจางอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณไม่หยุด ท่านจืออี้ไม่ต้องเกรงใจ หลิวจางพยุงไทสื่อชือขึ้นมา คุณชายรู้จักชื่อข้าได้อย่างไร ไทสื่อชือมองหลิวจางด้วยความสงสัย บทที่สิบเอ็ดแม่ทัพพยัคฆ์ หลิวจางหัวเราะ คิดว่าที่ข้ามาเป่ยไห่ครึ่งหนึ่งก็เพื่อเจ้า จะไม่รู้ได้อย่างไร แต่ปากพูดอย่างนั้นไม่ได้ เริ่มโหมดประจบประแจง จีอี้ซื่อสัตย์กตัญญู ใต้ล่าใครบ้างไม่รู้ ไทสื่อชื้อรู้สึกอายเล็กน้อย หน้าแดงเล็กน้อย คุณชายชมเกินไปแล้ว ขอถามคุณชายมาเป่ยไห่ทำอะไร มีอะไรให้ข้าน้อยช่วยไหม หลิวจางฟังออกว่าไทสื่อชื้ออยากจะตอบแทนบุญคุณ ยิ่งไม่สามารถให้เขาทำตามความปรารถนาได้ ข้ามาเรียนที่เป่ยไห่ อยากจะเป็นศิษย์ของอาจารย์เจิ้งเสวียน ท่านจืออี้ทำไมถึงเข็นรถมาเป่ยไห่ เฮ้อกองทัพเมืองกับจวนข้าหลวงมีความขัดแย้งกัน ข้าทำงานให้กองทัพเมืองกลับไปสร้างความไม่พอใจให้จวนข้าหลวง ตอนนี้กองทัพเมืองไม่ต้อนรับข้า จวนข้าหลวงก็ไม่ยอมปล่อยข้าไป ดังนั้นข้าจึงอยากจะพาแม่ไปหลบภัยที่เหลียวตง หลิวจางแอบดีใจที่มาได้ถูกเวลา ถ้าไทสื่อชือหนีไปเหลียวตงจะไปหาเขาได้อย่างไร ข้าเห็นว่าท่านผู้เฒ่าร่างกายไม่แข็งแรง อีกทั้งเหลียวตงก็หนาวเย็น ตอนนี้เรื่องของจวนข้าหลวงก็คลี่คลายแล้ว เรื่องนี้ให้จบลงเพียงเท่านี้ดีไหม ไทสื่อชื้อถอนหายใจอย่างหนัก ส่ายหัวเล็กน้อย ข้าก็ไม่อยากให้แม่ลำบาก แต่ตอนนี้ข้าลาออกจากตำแหน่งที่อำเภอตงไหลแล้ว จวนข้าหลวงอาจจะมาเอาเรื่องทีหลัง ไทสื่อชื้อรู้สึกว่าใต้ล่านี้กว้างใหญ่ แต่ไม่มีที่ไป ในใจรู้สึกเศร้า หลิวจางเห็นว่าไทสื่อชื้อหมดหนทางแล้ว เข้าใจว่าโอกาสชักชวนมาถึงแล้ว พี่จืออี้ไม่ต้องกังวล ถ้าไม่รังเกียจ มาเป็นหัวหน้าองครักษ์ของข้าร่างกายของท่านผู้เฒ่า จะได้ดูแลใกล้ชิด ไทสื่อชื้อหน้าตาไม่พอใจ ไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจโกรธมาก ข้าไทสื่อชื้อเป็นชายชาตรี จะไปเป็นยามเฝ้าประตูให้คนอื่นได้อย่างไร ขณะที่กำลังจะปฏิเสธ แม่ของไทสื่อชื้อจ้องมองเขา สั่งสอนอย่างจริงจังจืออี้ คนเราเกิดมาต้องซื่อสัตย์ คุณชายหลิวมีบุญคุณใหญ่หลวงต่อแม่ลูกสองคน ถ้าไม่มีคุณชายหลิว เราสองคนจะหนีรอดจากความทุกข์ยากนี้ได้หรือ ข้ารู้ว่าเจ้ามีความทะเยอทะยาน ทำไมถึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ตอนนี้คุณชายหลิวอยากจะชักชวน ทำไมถึงลังเล ไทสื่อชื้อเป็นคนกตัญญู คำพูดของแม่เขาไม่กล้าไม่ฟัง ถอนหายใจแล้วส่ายหัวโค้งคำนับหลิวจางอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณคุณชายหลิวที่รับไว้ ต่อไปนี้แล้วแต่คุณชายจะสั่งการ หลิวจางมองไทสื่อชื้อที่ดูเหมือนไม่เต็มใจ ในใจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ดูเหมือนว่ายิ่งมีความสามารถยิ่งชักชวนยากฮองตงเพราะลูกชาย ไทสื่อชื้อเพราะแม่ ต่อไปข้าจะโชคดีแบบนี้อีกไหม แต่ก็ดี อย่างน้อยก็ผ่านไปได้ด้วยดี ถือได้ว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ได้มาโดยไม่ต้องออกแรงเลย ได้แม่ทัพใหญ่มาอีกคน ถือว่าเป็นโชคชะตาแล้วกัน ก่อนหน้านี้คือห้าทหารเสือ ตอนนี้ได้แม่ทัพพยัคฆ์เจียงเปี่ยวมาอีก หลิวจางมีความมั่นใจในเส้นทางการชิงบัลลังก์มากขึ้น เจออีวางใจ รอข้าเรียนจบ เจ้ากับข้ากลับไปจี้โจวด้วยกัน พ่อข้าตอนนี้เป็นข้าหลวงจี้โจว จะทำให้เจ้าได้แสดงความสามารถอย่างแน่นอน ขอบคุณคุณชาย ไทสื่อชื้อได้ยินคำพูดนี้ ถอนหายใจเล็กน้อย ถือว่ายังมีอนาคต ถ้าให้เขาเป็นยามเฝ้าประตูตลอดชีวิต สู้ฆ่าเขาเสียดีกว่า หลิวจางยืนอยู่ข้างๆเจิ้งเสวียนอย่างเชื่อฟังมองดู ผู้คนข้างล่าง ต่อไปนี้จะเรียนและใช้ชีวิตร่วมกับคนเหล่านี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลิวจางจะมาเป็นศิษย์ของข้า เรียนร่วมกับพวกเจ้า เจิ้งเสวียนหน้าตาเคร่งขรึม เสียงเต็มไปด้วยความน่าเกรงขาม อาจารย์ได้ยินว่า ข้าหลวงจี้โจวท่านหลิวมีลูกชายชื่อหลิวจางเหมือนกัน ถูกสวีเศร้ายกย่องว่าเป็นอัจฉริยะ ไม่ทราบว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ นักเรียนคนหนึ่งถาม เจิ้งเสวียนขมวดคิ้วเล็กน้อย ถ้าเป็นเวลาปกติ เขาคงจะลงโทษนักเรียนคนนี้ แต่เขาก็อยากจะเห็นอัจฉริยะที่ว่า ใช่แล้วท่านนี้คือคุณชายหลิวจางบุตรชายของท่านข้าหลวงหลิว นักเรียนได้ยินว่าคุณชายหลิวเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบร้อยปี พูดกลอนได้คล่องแคล่ว สร้างสรรค์บทกวีเจ็ดคำด้วยตนเอง ไม่ทราบว่าสำหรับคำถามของนักเรียน เจิ้งเสวียนไม่ได้ตอบ หันไปมองหลิวจาง เจิ้งเสวียนอยากรู้มากว่าหลิวจางเก่งเหมือนคำร่ำลือหรือไม่ แต่ตั้งแต่โบราณมา ชื่อเสียงมักจะเกินจริง คนส่วนใหญ่มักจะพูดเกินจริง หลิวจางเผชิญหน้ากับข้อสงสัยของทุกคน ไม่มีความโกรธเลย ยิ้มตอบคำชมของท่านสวี ข้าน้อยไม่กล้ารับ ส่วนเรื่องที่ทุกท่านได้ยินเกี่ยวกับข้า ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องโกหก คำพูดนี้ทำให้ ข้างล่างเกิดความวุ่นวาย แม้แต่เจิ้งเสวียนก็ผิดหวังเล็กน้อย ดูเหมือนว่าความสามารถของหลิวจางเป็นข่าวลือ ในใจของคนส่วนใหญ่มีความคิดแบบนี้ ข้าน้อยยังเด็ก เดินทางมาเรียนไกลบ้านคนเดียว คิดว่าไม่สามารถดูแลแม่ได้ รู้สึกเศร้ามาก ระหว่างทางได้แต่งกลอนบทหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะเข้าตาท่านหรือไม่ เจิ้งเสวียนฟังแล้วสนใจขึ้นมา เดิมทีคิดว่าหลิวจางขี้ขลาด ไม่คิดว่าจะเปิดเผยความสามารถด้วยตัวเอง พูดมาเถอะหลิวจางโค้งคำนับเจิ้งเสวียน ทำความเคารพ ขออาจารย์โปรดชี้แนะ ในใจแอบพูดว่าที่เมิ่งเจียวขอโทษด้วย ได้ในมือแม่ผู้เมตตา เสื้อบนกายลูกผู้เดินทางไกล ก่อนเดินทางเย็บอย่างประณีต กลัวว่าจะกลับมาช้า ใครเล่าจะกล่าวว่าใจดั่งหญ้าต้นน้อย จะทดแทนคุณดั่งแสงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ผลิได้ เมื่อเห็นท่าทางตกตะลึงของทุกคน หลิวจางยิ้มเล็กน้อย ตอนนี้มีชื่อแล้วหรือยัง ชื่อว่าเพลงของคนเดินทางไกล เจิ้งเสวียนฟื้นสติได้ก่อน สายตาที่มองหลิวจางเปลี่ยนไปแล้ว ถอนหายใจด้วยความชื่นชม หากไม่ใช่ผู้กตัญญูอย่างแท้จริง ก็เขียนบทกวีเช่นนี้ไม่ได้ คนที่ก่อนหน้านี้กลั่นแกล้งลุกขึ้นโค้งคำนับขอโทษหลิวจาง คุณชายหลิวมีความสามารถที่น่าทึ่ง ข้าน้อยขอชื่นชม ดูเหมือนว่าคำร่ำลือไม่ใช่เรื่องโกหก หลิวจางโค้งคำนับตอบ เขาชื่นชมคนประเภทนี้ที่กล้าทำกล้ารับ เป็นสุภาพบุรุษที่ตรงไปตรงมา ขอถามชื่อท่าน ข้าน้อยกัวหยวนชื่อรองจือหนี หลิวจางตาเบิกกว้าง ที่แท้คือเขา บทที่สิบสองสถานการณ์ของราชวงศ์ฮั่น การเรียนที่เป่ยไห่ของหลิวจาง เริ่มต้นจากการกลั่นแกล้งของกัวหยวน ห้าปีผ่านไปในพริบตา หลิวจางยังคงขยันหมั่นเพียรเช่นเคย เมื่อหลิวจางมาถึงเป่ยไห่ครั้งแรก ได้บรรลุเป้าหมายสำคัญของตนเองแล้ว ชักชวนให้สื่อฉือ ไม่สู้ไม่รู้จักกัน และพระบทกวีเพลงของคนเดินทางไกลได้เป็นเพื่อนกับกัวหยวน ในขณะเดียวกันกับเพื่อนสนิทของกัวหยวน ซุนเฉียน ก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ห้าปีผ่านไป เวลาได้มาถึงปีคศหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งปีก่อนจะเกิดกบฏโพกผ้าเหลือง หลิวจางอายุสิบห้าปีมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ความสูงเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดฉือกว่า สูงกว่าเด็กรุ่นเดียวกันมาก กล้ามเนื้อที่แข็งแรงไม่สามารถปกปิดได้ ดูน่าทึ่งมาก ใบหน้าที่ยังคงอ่อนเยาว์ดูไม่ค่อยเข้ากัน รู้สึกเหมือนบาร์บี้จะอมพลัง จืออี้จือหนี กงโย่ เชิญ หลิวจางยกแก้วเหล้าขึ้นมาเชิญสามคนตรงหน้า สามคนนี้คือเป้าหมายหลักที่เขามาเป่ยไห่ ไท่สื่อชือ กัวหยวน ซุนเฉียนในอนาคตจะเป็นขุนนางคนสำคัญของโจโฉ เล่าปี่และซุนกวน เชิญสี่คนดื่มพร้อมกัน หลิวจางเป็นฝ่ายรินเหล้าให้สามคนเอง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันเวลาล่วงเลยไป ไม่รู้ตัวว่าเรารู้จักกันมาห้าปีแล้ว คำพูดของหลิวจางทำให้สามคนรู้สึกร่วมกัน กัวหยวนยกแก้วขึ้นมาเชิญหลิวจาง น้องชายเมื่อก่อนบทเพลงของคนเดินทางไกล ทำให้พี่ยังคงจำไม่ลืม ข้ากับพี่ชายไม่สู้ไม่รู้จักกัน แต่หลิวจางหน้าตาเคร่งขรึม มองไปที่สามคนแล้วพูดอย่างจริงจังว่า ตอนนี้เรียนจบแล้ว ข้าไม่อยากจะเสียเวลาอีกต่อไป โอ้น้องชายจะกลับแล้วหรือ การอำลาของหลิวจางไม่ได้ทำให้พวกเขาตกใจ สุดท้ายแล้วหลิวจางก็เรียนจบไปนานแล้ว ใช่แล้วตอนนี้บ้านเมืองวุ่นวาย ชายแดนเกิดความวุ่นวาย ข้าเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น ย่อมต้องรับใช้ชาติ น้องชายมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ ชื่นชมหลิวจางมองไท่สื่อชื้อด้วยความขอโทษ ตอนนี้พ่อข้าถูกย้ายไปเป็นจงเจิ้ง เกรงว่าจะผิดสัญญา ขอโทษจริงๆ ไท่สื่อชื้อไม่ใส่ใจ โค้งคำนับคุณชายมีบุญคุณใหญ่หลวงต่อแม่ลูกข้า จืออี้ จะกล้าเรียกร้องอะไรอีก ขอคุณชายอย่าได้ใส่ใจ หลิวจางพยักหน้าเล็กน้อย มองไปที่สองคนกัวหยวน พี่ชายทั้งสองคิดว่าบ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างไร ซุนเฉียนกับไท่สื่อชื้อไม่ได้พูด แต่กัวหยวนนอดไม่ได้ที่จะบ่น หลิวจางพยักหน้า แสดงความเห็นด้วยกับกัวหยวน และพูดความคิดเห็นของตนเอง ไม่เพียงแค่นั้น ราชสำนักทำสงครามกับพวกซีเชียงมาหลายสิบปี ค่าใช้จ่ายมหาศาล การเกณฑ์แรงงานและทหารอย่างหนัก พี่ชายทุกท่านรู้จักลัทธิไท่ผิงหรือไม่ รู้ตอนนี้ลัทธิไท่ผิงมีผู้ติดตามมากมาย แจกจ่ายน้ำมนต์ รักษาโรคช่วยชีวิตคนไปทั่วทุกแคว้น กัวหยวนแสดงสีหน้าเป็นกังวล ตอนนี้ราชสำนักมืดมน เกรงว่าจะมีคนฉวยโอกาส เมื่อเห็นสามคนหน้าตาเป็นกังวล หลิวจางก็ด่าเสียงดัง เรื่องของจืออี้ ก็เห็นได้ว่าราชสำนักกับจวนข้าหลวงวุ่นวาย วุ่นวายขนาดไหน ชนชั้นสูงไม่สนใจความทุกข์ยากของชาวนา สามพี่น้องเตียวกกอ้างว่ารักษาโรคช่วยชีวิตคน ชักชวนผู้ติดตาม สถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้ว ว่ากันว่ามีผู้ติดตามหลายแสนคน กระจายไปทั่วทุกแคว้น ยิ่งไปกว่านั้นยังขายทรัพย์สิน เดินทางไกลหลายพันลี้เพื่อติดตาม และในนั้นก็มีผู้มีอิทธิพลและขุนนางอยู่ไม่น้อย จนไม่ได้ทำให้ราชสำนักให้ความสำคัญ ในความคิดของข้า ลัทธิไท่ผิงต้องก่อกบฏแน่นอน สามคนมองด้วยความตกใจ มองหลิวจางอย่างไม่น่าเชื่อ คำว่ากบฏ สำหรับพวกเขาที่ใช้ชีวิตในยุคสงบสุข ช่างห่างไกลเหลือเกิน หลิวจางไม่สนใจสายตาของพวกเขา ให้ยาแรงต่อไป พี่ชายทั้งสามไม่ใช่คนนอก ตอนนี้ราชวงศ์ฮั่นเต็มไปด้วยบาดแผล ต้องใช้ยาแรงเท่านั้นถึงจะรักษาได้ และลัทธิไท่ผิงก็คือส่วนผสมของยาแรงนี้ ตอนนี้ฮ่องเต้ขายตำแหน่งขุนนาง ในวังมีขันทีและญาติฝ่ายราชินีแย่งชิงอำนาจ นอกวังก็มีภัยพิบัติจากความขัดแย้ง ราชวงศ์ฮั่นในตอนนี้ ถึงคราวเป็นตายเท่ากัน ถ้าไม่มีคนมาช่วยพลิกสถานการณ์ เฮ้อ หลิวจางไม่ได้พูดต่อ เชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่คงจะรู้ดี ซุนเฉียนมองหลิวจางด้วยความไม่เชื่อ มันเกินไปหน่อยไหม หลิวจางมองเขา ส่ายหัวเบาๆ จะร้ายแรงกว่าที่คิด ข้าไม่กล้าเสียเวลาอีกต่อไป หลังจากกลับไปลั่วหยางก็พยายามหาอาชีพด้านทหาร